คุณกำลังรับฟังรายการเล่าไปหลอนไป สนับสนุนความหลอนโดย สักลายมือเศรษฐีอาจารย์เกล เสริมดวงชะตาพลิกชีวิต ลิขิตจากลายเส้น สวัสดีทุกท่านนะครับ เรื่องราวที่ผมจะนำมาเล่าในวันนี้ ผมต้องขอบอกก่อนเลยนะครับว่า ผมเนี่ยอินกับบรรยากาศภายในเรื่องนี้เอามากๆ เนื่องจากตัวผมเองเคยเดินทางไปยังสถานที่ที่เกิดเหตุภายในเรื่องนี้มาแล้ว โดยสถานที่ที่ว่าเนี่ยมันคือน้ำตกป่าละอูซึ่งตั้งอยู่ในอำเภอหัวหิน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์นั่นเองครับ โดยที่ในตอนนั้นกลุ่มของเจ้าของเรื่อง ได้เดินทางเข้าไปค้างแรมกันที่น้ำตกดังกล่าว แต่ทว่าสมาชิกใหม่ภายในกลุ่มของพวกเขา ดันไปพูดลบหลู่เจ้าป่าเจ้าเขาเอาไว้ จนส่งผลให้มีบางสิ่งบางอย่าง ตามมาหาพวกเขาทั้งสองคืนที่กางเต็นท์กันอยู่ที่ริมน้ำตกเลยก็ว่าได้ กับเรื่องที่มีชื่อว่า อยากกินมากใช่ไหม ก่อนที่จะไปรับชมเรื่องราวหลอนๆของเรา อยากขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านกดไลค์และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการถ่ายทอดเรื่องราวขนหัวลุกให้กับพวกเราต่อๆไปด้วยนะครับ สำหรับวันนี้เราอยู่กับประสบการณ์หลอนๆจากเมลของท่านผู้ชมทางบ้าน ซึ่งเขาขอใช้นามสมมติว่าคุณป้อม ผมจึงหยิบเอามานำเสนอให้ชาวเล่าไปหลอนไปได้รับชมและรับฟังกันอีกตามเคยนะครับ โดยเรื่องราวที่คุณป้อมส่งเข้ามาเนี่ย มันเป็นเหตุการณ์ที่เขาได้มีโอกาสไปประสบพบเจอมาด้วยตนเอง และผมต้องขอให้ท่านผู้ชมทุกท่าน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังกันให้ดีๆด้วยนะครับ โดยเหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้น ต้องขอพาทุกท่านย้อนกลับไปเมื่อประมาณปีพ.ศ. 2543 ในสมัยนั้น คุณป้อมยังอยู่ในช่วงอายุที่เป็นวัยรุ่น และเขากับเพื่อนๆที่รู้จักกัน ก็มีความชื่นชอบในการเดินป่าเอามากๆ และในช่วงที่เกิดเรื่องเนี่ย คล้ายกับว่ากลุ่มของพวกเขาวางแผนที่จะเข้าไปค้างคืนอย่างน้ำตกแห่งหนึ่ง ซึ่งตั้งอยู่ในเขตป่าละอู หรือที่เรียกกันว่าน้ำตกป่าละอูนั่นเอง โดยน้ำตกที่ว่าจะตั้งอยู่ในอำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ และถ้าพูดถึงสถานที่แห่งนั้นในสมัยปัจจุบัน คุณปอมบอกว่าความน่ากลัวมันคงลดหลั่นลงไปมากแล้ว เนื่องจากมีความเจริญหลั่งไหลเข้ามาในพื้นที่แถบนั้นมากขึ้น ซึ่งแตกต่างจากในช่วงที่เกิดเรื่องอย่างสิ้นเชิง ในตอนนั้นทุกคนที่ร่วมทริปไปด้วยกันก็จะมีทั้งหมด4คน คือตัวคุณป้อมเองพี่ชาติคุณกล่ำแล้วก็คุณชาญส่วนแผนคร่าวๆก็จะเป็นการไปกางเต็นท์นอนกันที่ริมน้ำตกเพื่อเสพบรรยากาศของธรรมชาติและผืนป่าอันเปี่ยมล้นไปด้วยความอุดมสมบูรณ์ แน่นอนว่าการเข้าไปค้างแรมในป่าครั้งนี้มันไม่ใช่ครั้งแรกของพวกคุณป้อม แต่ทว่าทริปดังกล่าวมันเป็นครั้งแรกของเจ้าชาญสมาชิกใหม่ที่เพิ่งจะเข้าแก๊งมาหมาดๆและแน่นอนครับด้วยความที่มันเป็นการออกทริปครั้งแรกคุณชาญจึงดูตื่นเต้นเป็นพิเศษกว่าทุกๆคนในวันก่อนออกเดินทางพวกคุณป้อมก็คอยโทรแนะนำเจ้าชาญมันตลอดว่าจะต้องตะเตรียมอะไรไปบ้างเนื่องจากคุณชาญไม่เคยมีประสบการณ์ทางด้านนี้และด้วยความที่พวกคุณป้อมมัวแต่เป็นห่วงเรื่องสิ่งของจำเป็นต่อการดำรงชีวิตในป่าจึงลืมเตือนคุณชาญเรื่องความเชื่อและข้อห้ามต่างๆในป่าไปเสียซะสนิท เมื่อถึงวันเดินทางทุกคนก็ไปรวมตัวกันที่สวนอัมพรซึ่งมันเป็นสถานที่ที่ทุกคนสะดวกที่สุดและพอรวมตัวกันได้ก็พากันออกเดินทางในทันที โดยที่ในวันนั้นมันก็เป็นครั้งแรกที่คุณป้อมได้เจอกับชาญนะครับเพราะว่าชาญเป็นเพื่อนรุ่นน้องของพี่ชาติซึ่งหลังจากที่รู้จักกันได้ไม่นานคุณป้อมก็รับรู้ได้ทันทีว่าชาญคือสีสันที่ขาดหายไปของกลุ่ม เนื่องจากเขาเป็นคนที่มีนิสัยรั่วๆฮาๆจนทริปนั้นชาญก็เป็นตัวฮาประจำกลุ่มไปโดยปริยาย คุณป้อมบอกว่าชาญเป็นคนที่อัธยาศัยดีเอามากๆเขาเข้ากับทุกคนในกลุ่มได้อย่างรวดเร็วทั้งๆที่เพิ่งจะรู้จักกันได้ไม่กี่ชั่วโมง โดยที่ในตอนนั้นบรรยากาศภายในรถก็มีแต่เสียงหัวเราะสนุกสนานและมันก็เป็นเช่นนั้นมาตลอดทั้งทาง จนกระทั่งเดินทางไปถึงที่หมายหลังจากจอดรถเสร็จพวกเขาก็จัดเตรียมข้าวของเพื่อให้พร้อมต่อการเข้าไปบุกตะลุยในป่าแต่ทว่าเวลาที่พวกเขาเดินทางไปถึงมันก็ล่วงเข้าสู่ช่วงเย็นเสียแล้วและด้วยความที่ระยะทางในการเดินทางไปยังน้ำตกมันห่างกันแค่3 กิโลจากจุดที่พวกเขาอยู่ทั้งหมดจึงตกลงกันว่าจะเดินเข้าไปทั้งอย่างนั้นเลย การตัดสินใจของพวกคุณป้อมในครั้งนั้นถือเป็นการตัดสินใจที่ไม่ถูกต้องสักเท่าไหร่ เพราะถึงแม้ว่าพวกเขาจะชำนาญในการเดินป่าอยู่ในระดับหนึ่งแต่ด้วยความที่ผืนป่าดังกล่าวทุกคนเพิ่งจะเคยมาเหยียบกันเป็นครั้งแรก และผลที่ได้จากการกระทำดังกล่าวก็คือการหลงป่านั่นเองครับ คุณป้อมบอกว่าหลังจากที่เดินเข้าป่ามาได้สักพักเมื่อแสงสว่างของพระอาทิตย์ลับขอบฟ้าไป ทั้งหมดก็ตกอยู่ในความมืดท่ามกลางป่าใหญ่ และแม้ว่าจะได้ยินเสียงน้ำตกดังซู่ๆอยู่ไม่ไกลแต่ทว่าเดินเท่าไหร่พวกเขาก็ไม่เห็นน้ำตกสักที ในขณะที่พวกเขากำลังตกอยู่ในสถานการณ์หน้าสิ่วหน้าขวาน เจ้าชาญมันก็ยังคงปล่อยมุกออกมาไม่หยุด อีกทั้งประโยคบางประโยค มันก็เป็นสิ่งที่ไม่ควรเอ่ยออกมากลางป่าเวลานั้นอีกด้วย ไม่ว่าจะเป็นผีป่าทำให้หลงทางบ้างล่ะ พูดถึงเสือถึงงูบ้างล่ะ แต่ตอนนั้นก็ไม่มีใครกล้าทักท้วงอะไรออกไป เพราะเกรงว่ามันจะทำให้ผิดใจกันเสียเปล่า ทั้งหมดเดินงมทางฝ่าความมืดเข้าไปในป่า จนกระทั่งไปพบเข้ากับจุดหนึ่งที่มีต้นไม้ใหญ่ ซึ่งยืนต้นเรียงกันเป็นแนวยาวประมาณ 4-5 ต้น ราวกับว่ามีใครจงใจมาปลูกไว้ยังไงอย่างนั้นไม่มีผิด โดยต้นไม้ที่อยู่ตรงกลาง จะมีผ้าบางอย่างที่ไม่ใช่ผ้าสามสีผูกอยู่ แถมข้างหน้าต้นไม้ต้นนั้นยังมีแท่นไม้สูงประมาณเอว ที่มีอาหารคาวหวานวางไว้อยู่บนนั้นอย่างเป็นระเบียบ โดยบางอันก็คล้ายกับว่าจะเน่าเสียแล้ว ส่วนบางอันก็ดูใหม่ราวกับเพิ่งเอามาวาง ซึ่งมันก็สื่อได้ว่าสิ่งที่เห็น คงจะเป็นพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์ที่ชาวบ้านแถวนั้นเข้ามาสักการะบูชาอย่างแน่นอน ในระหว่างที่ทุกคนกำลังเดินผ่านจุดนั้นไป ชาญมันก็พูดออกมาประมาณว่า เจ้าป่านี่ดีจังเลยนะ มีคนเอาของกินมาบริการให้ตลอด แถมยังทำให้นักท่องเที่ยวอย่างพวกเราหลงป่ากันอีก เดี๋ยวขโมยอาหารเจ้าป่าเป็นการเอาคืนสักหน่อยเลยดีไหมเนี่ย และหลังจากที่พูดจบเจ้าชาญมันก็ขำอยู่คนเดียวของมันนะครับ พอได้ยินแบบนั้น ทั้ง3คนที่เหลือก็หันมองหน้ากันพร้อมกับยิ้มแห้งๆออกมา แต่ตอนนั้นก็ไม่มีใครกล้าตักเตือนอะไรออกไป คุณป้อมจึงได้แต่ภาวนาในใจให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยยกโทษกับการกระทำที่ชาญมันได้ทำลงไปด้วยเถิด หลังจากเดินผ่านจุดที่มีต้นไม้ใหญ่นั่นมาได้สักระยะ ทุกคนก็เริ่มสังเกตเห็นรอยเท้าสัตว์อยู่ตามพื้น พร้อมกับเสียงของนกกลางคืนและแมลงต่างๆ ซึ่งร้องดังแข่งกับเสียงน้ำตกที่ใกล้พวกเขาเข้ามาทุกที จนกระทั่งในที่สุด ทุกคนก็เห็นเข้ากับน้ำตกที่พวกเขาตามหา โดยจุดที่พวกเขาเดินโผล่เข้าไปในตอนนั้น มันมีป้ายไม้ปักกำกับเอาไว้ว่าห้ามลงเล่นน้ำ คุณป้อมจำไม่ได้ว่าพวกเขาไปถึงที่จุดนั้นกี่โมงกี่ยาม รู้แค่ว่าตอนนั้นมันดึกมากแล้ว ก่อนที่พวกเขาจะตกลงกันว่าจะนอนเอาแรงกันก่อน เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยเดินไปยังจุดที่จะไปในตอนแรก โดยคุณป้อมบอกว่าจุดที่พวกเขาโผล่เข้าไป คล้ายกับว่ามันจะเป็นชั้นที่3ของน้ำตก ซึ่งชั้นนี้มันจะมีแค่แอ่งน้ำเล็กๆ แถมยังมีใบไม้และกิ่งไม้ที่ตกค้างอยู่บนผิวน้ำเต็มไปหมด ในตอนนั้นพวกคุณป้อมก็พากันกางเต็นท์ใหญ่แค่เต็นท์เดียวนะครับ แล้วกะว่าจะเข้าไปนอนอัดกันข้างในนั้นด้วยเหตุผลที่ว่า จะได้ไม่ต้องเสียเวลาทั้งตอนตั้งแคมป์แล้วก็ตอนเก็บ เนื่องจากในวันรุ่งขึ้นพวกเขาก็ต้องย้ายลงไปตั้งแคมป์กันที่ข้างล่างอยู่ดี หลังจากทานอาหารกระป๋องและเช็ดเนื้อเช็ดตัวกันเรียบร้อยเวลาก็ย่างเข้าสู่ช่วงตีสองเศษๆซึ่งคุณป้อมบอกว่าอากาศตอนนั้นมันหนาวมากๆเลยนะครับ แถมยังมีหมอกลงมาปกคลุมรอบๆบริเวณจนทำให้มองไม่เห็นอะไรสักอย่างซึ่งหลังจากนั้นทั้งหมดก็ตัดสินใจเข้าไปนอนอัดกันในเต็นท์แล้วเสียงธรรมชาติไม่ว่าจะเป็นเสียงน้ำตกรวมไปถึงเสียงสัตว์และแมลงน้อยใหญ่ ก็กล่อมให้ทุกคนหลับไหลไปในยามราตรีได้อย่างสมบูรณ์แบบ หลังจากที่คุณป้อมหลับไปได้ไม่นานเขาก็ต้องถูกปลุกให้ตื่นขึ้นมาเนื่องจากผ้าห่มที่ใช้ห่มด้วยกันมันถูกกระตุกออก พอลืมตาขึ้นมาก็เห็นว่าเจ้าชาญมันลุกขึ้นมาอยู่ในท่านั่ง พร้อมกับหันซ้ายหันขวาจนคุณป้อมต้องถามว่ามันเป็นอะไร พอได้ยินเสียงคุณป้อมชาญมันก็หันมาทำมือจุปากเพื่อบอกให้เขาเงียบ แล้วทันใดนั้นคุณป้อมก็รับรู้ได้ว่ามีอะไรบางอย่าง กำลังเคลื่อนตัวอยู่ที่ข้างนอกเต็นท์ของพวกเขา เนื่องจากมันมีเสียงฝีเท้าปริศนาที่เดินย่ำไปย่ำมาอยู่รอบๆเต็นท์และด้วยความที่พวกเขาพากันกวาดเอาเศษใบไม้รอบเต็นท์ออกมันจึงทำให้เสียงฝีเท้าดังกล่าวไม่ค่อยดังมากนัก ในแวบแรกที่ได้ยินคุณป้อมก็คิดว่าคงจะเป็นสัตว์ที่ออกมาหากินตอนกลางคืนแต่พอฟังไปฟังมากลับรู้สึกว่ามันคล้ายกับเสียงฝีเท้าของคนเอามากๆซึ่งวินาทีนั้นเขากับชาญก็มองหน้ากันด้วยความฉงนนะครับส่วนเพื่อนอีกสองคนที่เหลือก็เอาแต่นอนหลับไม่รู้เรื่อง และหลังจากนั้นไม่นานสิ่งที่อยู่ข้างนอกก็ส่งเสียงเบาๆออกมาซึ่งมันเป็นเสียงคล้ายกับคนกระซิบที่มีแต่ลมออกมาจากปาก แต่คุณป้อมกับคุณชาญก็ฟังไม่ออกนะครับว่าเสียงดังกล่าวมันกระซิบว่าอะไรเนื่องจากเสียงนั้นมันถูกเสียงของน้ำตกกลบไปจนหมด พอคุณป้อมหันมามองหน้าเจ้าชาญ ชาญมันก็พยักหน้าส่งสัญญาณให้คุณป้อม เนื่องจากเขานอนอยู่ริมสุดของเต็นท์ซึ่งจุดนั้นมันจะมีช่องที่ใช้เป็นหน้าต่างและสามารถรูดซิปเปิดออกไปดูได้ และด้วยความสงสัยที่คุณป้อมมีต่อเสียงที่ได้ยิน มันจึงทำให้เขาลุกไปรูดซิปหน้าต่างออกดู พร้อมกับสาดสายสายตาไปรอบๆเท่าที่จะมองเห็นซึ่งตอนนั้นเจ้าชาญมันก็มองดูอยู่ที่ข้างหลังเขาไปด้วยแล้วแสงจันทร์นวลๆก็เผยให้ทั้งคู่เห็นเข้ากับร่างปริศนาที่ลักษณะคล้ายคลึงกับมนุษย์โดยคุณป้อมบอกว่าร่างปริศนานั้น ส่วนหัวของมันจะรูปร่างเป็นวงรีแถมแขนทั้งสองข้างยังยืดยาวลงมาถึงเข่า คือถ้าจะให้คิดในแง่ดีเนี่ยสิ่งที่เห็นมันคงจะเป็นลิงป่าตัวใหญ่ แต่สิ่งที่ทำให้คุณป้อมไม่คิดอย่างนั้นนั่นก็เป็นเพราะว่าไอ้ตัวประหลาดนั่นมันค่อยๆส่งเสียงพูดออกมา ว่าออกไป ออกไป ด้วยเสียงที่แหบแห้งเหมือนกับวิทยุที่ใกล้จะแบตหมด ก่อนที่มันจะเคลื่อนตัวเข้ามาทางเต็นท์ของพวกเขามากขึ้น เมื่อคุณป้อมเห็นเพียงเท่านั้นเลยครับเขาก็ตัดสินใจปิดซิปหน้าต่างและทิ้งตัวลงนอนในทันที แต่ทว่าหลังจากนั้นไม่นาน เสียงฝีเท้าของไอ้ตัวที่อยู่ด้านนอก มันก็เดินมาหยุดอยู่ที่ข้างๆเต็นท์ฝั่งที่คุณป้อมนอน ก่อนที่มันจะใช้มือสัมผัสเข้ากับเต็นท์ จนผ้าใบมันนูนขึ้นมาเป็นรูปมือให้เห็น และหลังจากนั้นมันก็ค่อยๆเดินล่าถอยกลับเข้าไปในป่า ซึ่งคุณป้อมกับคุณชาญก็เงี่ยหูฟังจนกระทั่งเสียงของมันเงียบหายไปนะครับ บรรยากาศโดยรอบเริ่มกลับเข้ามาสู่สภาวะปกติอีกครั้ง และคืนนั้นคุณป้อมก็จำไม่ได้ว่าเขาหลับไปตอนไหน รู้แค่เพียงว่าในตอนที่ตื่นขึ้นมาเพราะว่าเขาได้ยินเสียงเพื่อนๆคนอื่นร้องโหวกเวกโวยวายให้ออกไปดูอะไรสักอย่าง แล้วเมื่อคุณป้อมแหกขี้ตาตื่นออกไปดู ก็พบว่าลานหญ้าแถวๆจุดที่พวกเขากางเต็นท์มันมีรอยเท้าของคนที่ไม่สวมรองเท้าเหยียบย่ำลงบนพื้นโคลนบริเวณนั้นเต็มไปหมด ภาพที่เห็นมันทำให้คุณป้อมกับชาญรู้ได้ทันทีว่ามันจะต้องเป็นรอยเท้าของเจ้าตัวประหลาดที่เห็นเมื่อคืนก่อนแน่ๆแต่ทว่าเพื่อนอีกสองคนที่เหลือกลับคิดว่าต้องมีใครคนใดคนหนึ่งในกลุ่มเป็นคนแกล้ง ก่อนที่ทุกคนจะแยกย้ายกันไปทำธุระส่วนตัวในตอนเช้าแล้วกลับมานั่งทานอาหารอยู่แถวๆเต็นท์พร้อมกับพูดคุยถกเถียงกันเรื่องรอยเท้านั่นแต่พวกเขาก็หาข้อสรุปกับเรื่องดังกล่าวไม่ได้ พวกเขาจึงพากันเก็บข้าวเก็บของแล้วเดินทางลงไปยังจุดที่ตั้งใจจะไปตั้งแต่แรกซึ่งมันจะเป็นจุดที่ทางอุทยานจัดให้นักท่องเที่ยวมากางเต็นท์กัน ในระหว่างทางคุณป้อมกับชาญก็แอบปรึกษากันถึงเรื่องเมื่อคืนว่าพวกเขาจะเล่าให้เพื่อนๆอีกสองคนที่เหลือฟังดีไหมแต่ชาญมันก็บอกว่ายังก่อนดีกว่าเดี๋ยวจะกลายเป็นว่าพวกเขาทำให้ทริปนี้กล่อยไปซะเปล่า ซึ่งคุณป้อมก็เห็นตรงกันกับชาญนะครับ แล้วพวกเขาก็เดินวกกลับไปทางเดิมที่หลงกันเมื่อคืนก่อน โดยคุณป้อมกับชาญก็แอบซุบซิบกันว่า เดี๋ยวถ้าเดินไปถึงจุดที่เจอต้นไม้กับเครื่องเซ่นเมื่อคืนทั้งคู่กะว่าจะกราบไหว้ขอขมาเพื่อความสบายใจสักหน่อย จะได้ไม่ต้องมาพะวงว่าจะเกิดเหตุสยองขวัญขึ้นอีกแต่ทว่ามันก็มีเรื่องให้พวกเขาต้องประหลาดใจกันอีกครั้งเพราะไม่ว่าพวกเขาจะเดินย้อนกลับกันไปนานเท่าไหร่ก็ไม่มีวี่แววว่าจะเจอต้นไม้ที่มีเครื่องสักการะนั่นสักที อีกทั้งคุณป้อมยังจำบรรยากาศโดยรอบได้แม่น ว่าจุดที่พวกเขาเดินมาถึงในตอนนั้นตามจริงมันจะต้องมีต้นไม้ดังกล่าวยืนต้นเรียงกันอยู่ประมาณ 4-5 ต้น พร้อมกับแท่นไม้ที่เอาไว้ถวางเครื่องเซ่นเหมือนกับเมื่อคืน วินาทีนั้นคุณป้อมกับชาญก็หยุดชะงักแล้วมองหน้ากันนะครับ พร้อมกับกลืนน้ำลายเหนียวๆลงคอจนเพื่อนคนอื่นๆที่เดินนำไปก่อนต่างก็ตะโกนเรียกให้ทั้งคู่รีบเดินตามไป โดยในใจคุณป้อมตอนนั้นก็รับรู้ได้ทันที ว่าในคืนที่สองมันจะต้องมีเรื่องอะไรแปลกๆเกิดขึ้นแน่ๆ เมื่อทั้งหมดเดินกันมาจนถึงน้ำตกชั้นล่าง คุณป้อมจึงเสนอกับกลุ่มเพื่อนไปประมาณว่า เดี๋ยวยังไงคืนนี้พวกเราไปกางเต็นท์ใกล้กับนักท่องเที่ยวกลุ่มอื่นดีกว่า ก่อนที่จะยกเอาเหตุผลต่างๆนานามารบเร้าให้เพื่อนๆทำตาม ด้วยความคิดที่ว่าหากอยู่ในพื้นที่ที่คนเยอะๆแล้วผีมันจะไม่หลอก จนในที่สุดจุดที่พวกเขาลงหลักปักฐานกัน มันก็คือบริเวณลานใกล้กับสนามหญ้าที่อยู่ห่างจากคนอื่นๆประมาณ10 เมตร ซึ่งมันก็เป็นระยะที่คุณป้อมพอที่จะรับได้นะครับ คือมันไม่ใกล้และไม่ไกลจากคนอื่นจนดูโดดเดี่ยว สภาพของลานกลางเต็นท์ในตอนนั้น คือมันจะมีเต็นท์ของนักท่องเที่ยวที่กระจัดกระจายกันเป็นหย่อมๆ และหลังจากที่จับจองพื้นที่กันได้ ทุกคนก็แยกย้ายกันไปกางเต็นท์ใครเต็นท์มัน โดยในคืนนี้พวกเขาก็ไม่ได้นอนรวมกันเหมือนกับเมื่อคืนก่อน ซึ่งเหตุการณ์ในตอนกลางวันมันก็ดูปกติดีนะครับ จนทำให้คุณป้อมเองก็พลอยลืมเรื่องขนหัวลุกที่เกิดขึ้นเมื่อคืนไปเสียซะสนิท เวลาประมาณ 5 โมงเย็นกว่าๆ นกในป่ามันก็เริ่มส่งเสียงร้องและบินกลับรัง แต่ในระหว่างที่คุณป้อมกำลังกวาดสายตาเก็บภาพความสวยงามของธรรมชาติใส่ความทรงจำ เขาก็ไปสะดุดเข้ากับความแปลกประหลาดของเงาคุณชาญที่กำลังยืนอยู่ ซึ่งมันดูบิดเบี้ยวราวกับเงาของคนที่ถูกรถ10 ล้อเหยียบ ทั้งๆที่ชาญมันก็ยืนอยู่ในสภาพที่ปกติดี แต่สิ่งที่ชวนให้ขนลุกไปมากกว่านั้นก็คือ เงาของชาญมันค่อยๆขยับ แล้วยืดยาวเข้ามาทางคุณป้อมที่นั่งอยู่ จนเขาเองก็เผลอร้องเสียงหลงออกมาด้วยความตกใจ และเมื่อเพื่อนๆได้ยินก็พากันเข้ามาถามว่าเกิดอะไรขึ้น แต่คุณป้อมก็ยังฟอร์มและเสียงแข็งตอบไปว่าไม่มีอะไร ทั้งๆที่ในใจช็อกกับภาพที่เห็นเมื่อครู่อย่างสุดชีวิต หลังจากที่พระอาทิตย์ลับขอบฟ้าไป ความมืดที่สมบูรณ์แบบก็ย่างกลายเข้าปกคลุมผืนป่า แล้วพวกสัตว์กลางคืนก็เริ่มส่งเสียงคละเคล้ากับเสียงน้ำตก หลังจากนั้นไม่นานทุกคนก็ออกมานั่งทานมื้อค่ำด้วยกัน โดยคุณป้อมกับชาญก็แอบแบ่งอาหารส่วนหนึ่ง ไปวางเอาไว้อยู่แถวๆนั้นเพื่อหวังที่จะใช้เป็นเครื่องเซ่น พร้อมกับพนมมือขึ้นไหว้บอกกล่าวเจ้าป่าเจ้าเขา แล้วกลับเข้าไปนั่งรวมกลุ่มกับเพื่อน จนกระทั่งเวลาประมาณ 2 ทุ่มเศษๆ คุณป้อมก็รู้สึกปวดเบาขึ้นมา จึงขอตัวลุกออกจากกลุ่มเพื่อเดินไปหาที่เหมาะๆในการปลดทุกข์ แต่ท่านผู้ชมเชื่อไหมครับ ขณะที่คุณป้อมก้มหน้าเดินเข้าไปยังแนวป่าอย่างระมัดระวัง แล้วเงยหน้าขึ้นมาเพื่อทำภารกิจส่วนตัว ภาพที่ปรากฏอยู่เบื้องหน้าของเขาห่างออกไปไม่ถึง5 เมตร มันกลับมีต้นไม้ใหญ่ที่ยืนเรียงต้นกัน5ต้น พร้อมกับแท่นไม้ที่มีเครื่องเซ่นวางอยู่เต็มไปหมด แต่ทว่าคราวนี้ไม่เหมือนกับในคืนแรก เนื่องจากรอบๆบริเวณแท่นไม้ที่ใช้วางเครื่องเซ่น มันปรากฏร่างของเงาปริศนาสีดำมากมาย ที่กำลังรุมกินเครื่องเซ่นไหว้พวกนั้นอย่างมูมมาม ก่อนที่จู่ๆจะมีร่างของพวกเขาทั้ง4คน กำลังเดินผ่านจุดที่มีเงาปริศนาพวกนั้นอยู่โดยที่ไม่มีใครสักคนสังเกตเห็นเงาพวกนั้นเลยแม้แต่น้อย ซึ่งภาพที่คุณป้องเห็นในตอนนั้น มันก็คือเหตุการณ์ตอนที่พวกเขาหลงป่าเมื่อคืนนั่นแหละครับราวกับว่ามีคนมาฉายหนังเรื่องเดิมให้เขาดูยังไงอย่างนั้นไม่มีผิด คุณป้อมไม่รู้ว่าในตอนนั้นเขายืนอึ้งไปนานเท่าไหร่ จนกระทั่งมีเสียงของใครสักคนมากระซิบที่ข้างหู ว่ากูจะเอาพวกมึงให้ตาย แล้วเพียงเท่านั้นแหละครับ ก็คล้ายกับว่าคุณป้อมจะหลุดออกจากภวังค์นั้นได้ แล้วภาพที่อยู่ตรงหน้าของเขาก็กลับคืนมาเป็นป่าในสภาพตามเดิมซึ่งเขาก็ไม่คิดที่จะยืนอยู่ตรงนั้นอีกแล้วก่อนที่จะออกตัววิ่งสุดชีวิตกลับมายังจุดที่เพื่อนๆนั่งกัน แล้วหมุดเข้าไปอยู่ในเต็นท์ของตัวเองราวกับคนเสียสติ เพื่อนๆจึงพากันเข้ามาถามว่าเกิดอะไรขึ้น แต่ยังไม่ทันที่เขาจะได้เล่าอะไรให้ฟังคุณป้อมก็จำได้เพียงว่าเขาโผล่หน้าออกไปอาเจียนที่นอกเต็นท์แล้วสติของเขาก็ดับวูบไปในทันที คุณป้อมได้สติขึ้นมาในช่วงกลางดึก เนื่องจากได้ยินเสียงร้องของชาญที่มันร้องขอความช่วยเหลือดังมาจากเต็นท์ข้างๆและด้วยความเป็นห่วงเพื่อนใหม่เกรงว่ามันจะตกอยู่ในอันตรายเขาก็เลยจำใจต้องเปิดออกไปดูว่าเกิดอะไรขึ้น แล้วเมื่อคุณป้อมวิ่งออกไปข้างนอกเต็นท์เขาก็เห็นว่าเจ้าชาญมันตั้งหน้าวิ่งเข้ามาที่เต็นท์ของเขาเหมือนกันซึ่งมันก็คล้ายกับว่าสิ่งที่มองไม่เห็นกำลังปั่นประสาทพวกเขาอยู่ เนื่องจากเจ้าชาญมันเอ่ยถามคุณป้อมว่าเมื่อกี้เป็นอะไรทำไมถึงร้องโหวกเวกโวยวายเสียงดัง เมื่อคุณป้อมบอกชาญไปว่าเขาเพิ่งตื่นเพราะว่าได้ยินเสียงชาญร้องขอความช่วยเหลือ ชาญมันก็ตอบกลับมาว่าไม่ได้ร้องคุณป้อมต่างหากที่เป็นคนส่งเสียงร้องจนมันต้องออกมาดูซึ่งพวกเขาทั้งคู่ก็ถกเถียงกันอยู่สักพักหนึ่งนะครับแต่ยังไม่ทันที่จะได้คุยอะไรกันต่อจู่ๆมันก็มีเสียงฝีเท้าปริศนาที่เหยียบย่ำเศษใบไม้และกำลังเดินมุ่งหน้ามาทางพวกเขาแต่ไกลๆคุณป้อมบอกว่าจุดที่พวกเขายืนอยู่ในตอนนั้นมันถูกความมืดของป่าเข้าปกคลุมจนยากแก่การมองเห็นอะไรรอบๆตัวได้ และในขณะเดียวกัน เสียงเหยียบย่ำนั่นก็ค่อยๆเคลื่อนตัวเข้ามาใกล้จุดที่พวกเขาอยู่ก่อนที่เสียงฝีเท้าดังกล่าวมันจะเปลี่ยนจากการเดินเป็นการวิ่ง จนคุณป้อมต้องหันมองซ้ายมองขวาว่าต้นเสียงมาจากทางไหน เมื่อคุณป้อมหันกลับมามองทางเจ้าชาญก็เห็นว่ามันจ้องไปทางแนวป่าซึ่งอยู่ทางซ้ายมือของมัน พร้อมกับมีทีท่าตกใจกลัวจนถอยหลังล้มลงไปนั่งอยู่กับพื้นซึ่งวินาทีนั้นคุณป้อมก็หันไปมองตามนะครับแต่เขาก็ไม่เห็นว่าจะมีอะไรที่ผิดปกติ อีกทั้งเสียงฝีเท้าปริศนานั้นก็ได้เงียบหายไปแล้ว พอเห็นแบบนั้นคุณป้อมก็หันกลับมามองที่เจ้าชาญอีกครั้งนะครับ แล้วถามมันว่าตกใจอะไรของมึงวะ แต่ทว่าชาญมันกลับไม่ตอบอะไรกลับมาสักคำจนกระทั่งคุณป้อมก้มลงไปดูชัดๆอีกทีก็พบว่าชาญมันกำลังมีอาการเหมือนคนเป็นโรคลมชักมีหนำซ้ำมันยังกัดลิ้นตัวเองจนเลือดท่วมปากไปเรียบร้อยแล้ว คุณป้อมตัดสินใจส่งเสียงเรียกให้เพื่อนที่เหลือมาช่วยซึ่งคนที่ออกมาเป็นคนแรกก็คือไอ้กล่ำแล้วหลังจากนั้นพี่ชาติก็ตามมาติดๆโดยคุณป้อมก็ตะโกนบอกเพื่อนทั้งสองคนไปนะครับว่าชาญมันเป็นโรคลมชักและกำลังกัดลิ้นตัวเองซึ่งคนที่มีสติที่สุดในตอนนั้นก็คงจะเป็นไอ้กล่ำเพราะมันรีบวิ่งไปหยิบเอาช้อนที่ใช้ทานข้าวกันเมื่อตอนเย็นแล้ววิ่งเข้ามาช่วยแงะปากเจ้าชาญออกพร้อมกับยัดช้อนใส่เข้าไปในปากของชาญที่เต็มไปด้วยเลือด ในตอนนั้นคุณป้อมก็เห็นว่าชาญมันดิ้นอย่างสุดแรงเกิดพร้อมกับพยายามสะบัดตัวออกจากพวกคุณป้อม ซึ่งทั้งหมดก็ใช้เวลากันอยู่ประมาณ5นาทีเห็นจะได้ กว่าที่จะสามารถทำให้เจ้าชาญมันสงบลง แต่ทว่าอาการของชาญก็ไม่ใช่ว่าจะดีขึ้นเลยนะครับ เนื่องจากมันยังแลบลิ้นปิ้นตาราวกับคนบ้าก่อนที่มันจะพูดออกมาด้วยน้ำเสียงแปลกๆประมาณว่ามึงอยากกินมากใช่ไหมถ้ามึงอยากกินกูจะให้กิน พอกินเสร็จแล้วกูจะเอามึงไปอยู่ด้วยซึ่งทุกคนที่ได้ยินอย่างนั้นก็พากันงงนะครับว่าเจ้าชาญมันพูดอะไรออกมาแต่สิ่งหนึ่งที่คุณป้อมรู้สึกประหลาดใจมากๆในตอนนั้นก็คือ พวกเขาส่งเสียงดังน่ารำคาญกันจนลั่นป่าแต่กลับไม่มีวี่แววว่านักท่องเที่ยวคนอื่นๆจะเปิดเต็นท์ออกมาดูว่าเกิดอะไรขึ้นเลยแม้แต่คนเดียว หลังสิ้นเสียงพูดของเจ้าชาญ จู่ๆมันก็ออกแรงดิ้นในจังหวะที่พวกคุณป้อมไม่ทันได้ตั้งตัวแล้วพอชาญมันสะบัดตัวหลุดออกไปได้ มันก็ลงไปยืนอยู่กับพื้นในลักษณะที่เหมือนกับสัตว์สี่ขาพร้อมกับส่งเสียงคำรามใส่พวกเขาทั้ง3คน แล้วหลังจากนั้นทุกคนก็เห็นว่าชาญ มันวิ่งกระโจนในสภาพที่คล้ายกับสัตว์ป่าไปยังจุดที่คุณป้อมวางเครื่องเซ่นเอาไว้เมื่อตอนเย็นก่อนที่จะหยิบเอาข้าวพวกนั้นเข้ามายัดใส่ปากอย่างหิวโหยซึ่งชาญมันก็กินของพวกนั้นเข้าไปพร้อมกับน้ำตานะครับราวกับว่ามันรับรู้ทุกสิ่งทุกอย่างที่ร่างกายมันกำลังกระทำ โดยคุณป้อมบอกว่าพวกเขาก็อยากจะเข้าไปช่วยจับชาญเอาไว้นะครับ แต่ทว่าชาญมันกลับตั้งท่าและส่งเสียงขู่เหมือนจะกัดพวกเขาเลยไม่มีใครกล้าเสี่ยงชีวิตเข้าไปจับตัวเจ้าชาญ แล้วหลังจากนั้นไม่นานจู่ๆทุกคนก็เห็นว่าชาญมันร้องออกมาสุดเสียงแล้วล้มพับลงไป ทันทีที่ชาญมันหมดสติลงทั้งสามก็รีบเข้าไปช่วยกันหามร่างของชาญกลับเข้าไปในเต็นท์ก่อนที่พี่ชาติจะวิ่งไปขอความช่วยเหลือจากเต็นท์อื่นๆที่อยู่แถวนั้น พร้อมกับประสานเจ้าหน้าที่ให้เข้ามาให้การช่วยเหลือโดยรุ่งสางของวันนั้นก็เต็มไปด้วยความชุลมุนวุ่นวายแต่ในที่สุดก็สามารถส่งตัวชาญจนถึงมือหมอได้ทันเวลา คุณป้อมที่นั่งรถฉุกเฉินไปส่งชาญที่โรงพยาบาล เขาก็เห็นว่าทันทีที่ชาญมันได้สติขึ้นมา มันก็เอาแต่พูดประโยคเดิมๆซ้ำๆว่า เขาจะฆ่ากู เขาให้กูกิน กูไปลบหลู่เขา กูไม่ได้ตั้งใจ เขาจะฆ่ากู และเมื่อไปถึงที่โรงพยาบาลทางเจ้าหน้าที่ก็ตัดสินใจให้ยาสลบกับชาญนะครับ เพื่อที่จะทำให้อาการบ้าคลั่งของชาญมันสงบลง ซึ่งก็ถือว่าเป็นโชคดีของทุกคนในทริปนั้นที่ไม่ได้มีใครเป็นอะไรไปมากกว่านี้ เวลาผ่านไปสักพักใหญ่ๆ พี่ชาติกับคุณกล่ำก็ตามมาสมทบที่โรงพยาบาล และเมื่อได้ทราบว่าคุณชาญไม่ได้เป็นอะไรมาก ทั้งสามจึงปรึกษากันว่าจะเอายังไงต่อ ซึ่งพวกเขาก็ตัดสินใจที่จะกลับไปยังป่าแห่งนั้นนะครับ และเมื่อไปถึงพี่ชาติก็เดินนำทุกคนเข้าไปยังเขตป่า แต่แกก็ไม่ได้พาเพื่อนๆเดินเข้าไปลึกอะไรมาก ก่อนที่จะไปหยุดอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ต้นหนึ่ง แล้วบอกให้ทุกคนนั่งคุกเข่าลงกับพื้น หลังจากนั้นพี่ชาติก็นำธูป9ดอกขึ้นมาจุด พร้อมกับบอกให้ทุกคนพูดตามแก ซึ่งประโยคที่พี่ชาตินำกล่าว ก็จะเป็นการขอขมาต่อสิ่งที่พวกเขาได้กระทำลงไป ทั้งที่ตั้งใจและไม่ได้ตั้งใจ ทั้งที่มีสติและไม่มีสติ ซึ่งหลังจากที่เรื่องราวดังกล่าวผ่านมาได้ประมาณ1สัปดาห์ ทั้ง4คนก็รวมตัวกันไปบวชอยู่เป็นเดือนๆ แล้วไม่อยากย่างกลายเข้าไปในป่ามาจนถึงปัจจุบันเลยก็ว่าได้ ซึ่งหลังจากที่ผมได้อ่านเรื่องราวของคุณป้อมแล้ว ส่วนตัวผมนี่อินกับเรื่องนี้มากๆเลยนะครับ เนื่องจากตัวผมเองเคยมีโอกาสได้เดินทางไปเที่ยวที่น้ำตกป่าละอู และกางเต็นท์นอนกับกลุ่มเพื่อนๆเมื่อประมาณ4ปีที่ผ่านมา มันจึงทำให้ผมพอที่จะนึกถึงบรรยากาศของป่าแถบนั้นได้เป็นอย่างดี แต่ก็ถือว่าเป็นโชคดีของพวกผมนะครับ ที่ไม่ได้มีเหตุการณ์อะไรให้สยองขวัญเกิดขึ้น อีกทั้งในช่วงที่เกิดเหตุภายในเรื่องเนี่ย คือมันต้องย้อนกลับไปประมาณ 20 ปีเลยนะครับ ดังนั้นมันคงจะเปี่ยมล้นไปด้วยความสงบและอุดมสมบูรณ์ ซึ่งมันก็คงไม่น้อยไปกว่าความพิศวงในพงไพรยุคนั้นเป็นแน่ และในประเด็นที่ไม่มีใครได้ยินหรือออกมาช่วยกลุ่มคุณป้อมในคืนสุดท้าย มันก็มีความเป็นไปได้นะครับที่กลุ่มของคุณป้อม อาจจะโดนบางสิ่งบางอย่างบังตาเอาไว้ไม่ให้มีใครได้ยินหรือได้เห็น แต่ทั้งนี้มันก็เป็นเพียงความคิดเห็นส่วนตัวของผมเท่านั้นนะครับ เอาเป็นว่าท่านใดที่เคยมีโอกาสได้ไปเที่ยวยังสถานที่ดังกล่าว แล้วประสบพบเจอกับเรื่องราวพิศวงอย่างกลุ่มของคุณป้อมแล้วก็ ลองแชร์ประสบการณ์หลอนๆของท่าน เอาไว้ที่คอมเมนต์ใต้คลิปด้วยนะครับก่อนจากกันไปในวันนี้ ท่านใดที่อยากแชร์ประสบการณ์ขนหัวลุกของท่าน สามารถส่งเรื่องราวของท่านมาที่ช่องของเราได้ตามรายละเอียดใต้คลิปนะครับ และที่สำคัญขอให้ทุกท่านรับชมและรับฟังเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ พร้อมทั้งอย่าลืมกดไลค์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการถ่ายทอดเรื่องราวขนหัวลุกให้กับพวกเราต่อไปด้วยนะครับ และหากท่านเป็นอีกหนึ่งคนที่ชอบเสพประสบการณ์หลอนหรือเรื่องราวขนหัวลุก ขอให้พวกเราได้เป็นส่วนหนึ่งในการถ่ายทอดความหลอนให้กับทุกท่านนะครับ ขอบคุณครับ